ไปวันนี้ไปเล่นที่โรงเรียนกันไหม
ไปก็ไป
ไปวันนี้กินน้ำปั่นไหมเราเลี้ยงเองได้สิ โหแบงค์ร้อยอย่าลืมเอามาแบ่งเราด้วยนะ
ได้สิ
ไปเราไปซื้อขนมกัน
ไป
มังกรเราไม่อยากกินน้ำปั่นแล้วเราอยากกินน้ำโค้ก
ได้สิ เอ้ากระเป๋าตังค์หาย
ให้เราจ่ายให้ก่อนไหมแล้วค่อยไปหา
ได้สิ ของฟรีนี่อร่อยจังเลย
อืม
แล้วเราจะไปกินอะไรต่อดี
น้ำปั่นดีไหม
ไป เธอเห็นกระเป๋าตังค์เราไหมที่ว่ามันหล่นตรงนี้น่ะ
อ๋อเราเห็นอยู่แล้วว่าจะเอาไปคืนเธอ
ฮะมันไปไหนหมด
เจ้าโอเราว่าเราจะเอาตังไปคืนเพื่อนวะ
แต่เราไม่มีตังค์นะ
เรามีอยู่
ไปเราไปขึ้นเพื่อนกัน
เธอเราเอาตังมาคืน
ตังอะไรเหรอ ตังที่เธอทำหล่นไว้
ขอโทษนะ เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเราให้อภัยยังไงเราก็คนโรงเรียนเดียวกันอยู่แล้ว